มาครับเน้อ ป้อแม่ปี้น้อง กิ๋นข้าวกับลาบปลานิลตวยกั๋นครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม เข้ามารับชมชาย เรื่อยเปื่อยนะครับ วันนี้เรามีเมนูกับข้าวพื้นเมืองนะครับ วันนี้ผมจะลาบปลานิล ลาบปลานิลนะครับ เดี๋ยวก็ต้องย่างป๋าก่อนนะครับ ย่างป๋าแล้วก็นี่ก็บะเขือนะครับ ย่างบะเขือด้วย บะเขือแจ้นะครับ หรือว่าบะเขือคืนนะครับผม ซึ่งก็จะเอามาเป๋นส่วนประกอบในก๋านทำลาบครั้งนี้นะครับผม เดี๋ยวขอย่างป๋าหื้อสุกก่อนนะครับ ครับ ต๋อนนี้ก็ย่างป๋าสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแยกเอาเนื้อออกนะครับ เนื้อป๋านะครับ แล้วก็สำหรับบะเขือแจ้นี่ก็จะลอกเอาเปลือกมันออกนะครับ จะลอกเอาเปลือกตรงนี้ออกนะครับ เอาเฉพาะเนื้อในมันนะครับ เดี๋ยวผมแยกเนื้อป๋าก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเฮามาลาบกั๋น โอเคครับ ครับ หลังจากแยกเนื้อป๋า แกะเปลือกบะเขือแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮาก็เอาสองอย่างเนี่ยนะครับ สองอย่าง เอามาลาบรวมกั๋นเลยนะครับ ลาบหื้อละเอียดนะครับผม เตรียมเขียงเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับลาบป๋าสูตรนี้นะครับ ใช้ได้ทุกป๋านะครับผม บ่ว่าจะเป๋นป๋านิล ป๋าดุก ป๋าช่อน ป๋าทุกอย่างนะครับ ป๋าทะเลก็ใจ๊ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกตี้ว่าจะหาป๋าอะหยังตี้มันง่ายนะครับ สำหรับก๋านทำเมนูแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลาบก่อนนะครับ ลาบหื้อละเอียด เดี๋ยวจะมาทำขั้นตอนขั้นต่อไป อันต่อไปนะครับผม หลังจากลาบแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าต๋าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตักใส่หม้อนะครับ แล้วก็เอาน้ำพริกลาบลงผสมนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป๋นน้ำพริกลาบนะครับ น้ำพริกลาบสูตรเหนือนะครับ ถ้าใผอยากจะฮู้ว่าน้ำพริกลาบสูตรเหนือเนี่ยทำแบบไหนก็เข้าไปดูในคลิปเก่าๆ ผมได้นะครับ นี่นะครับ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆ นะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ ผงชูรสครับ แล้วก็ ผสมให้เข้ากันนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน ขั้นตอนการทำมันจะมีหลายอย่างนะครับ ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดหน่อย แต่รับรองว่าทำเสร็จเนี่ยจะติดใจแน่นอนครับ เดี๋ยวผมคลุกให้มันเข้ากันก่อนนะครับเนาะ ครับ ครับขั้นตอนต่อไป เราก็มา คั่วนะครับ เติมน้ำมันพืชไปนิดหน่อยนะครับ จุดไฟ ขั้นตอนนี้ก็เป็น ขั้นตอนที่3หรือที่4นะครับ <laughs> มันขั้นตอนหลายอย่างนะครับเนาะ ค่อนข้างที่จะยุ่งยากหน่อยหนึ่งนะครับ นี่คือเนื้อปลากับน้ำพริกลาบที่เขาผสมกันแล้วนะ ลงไปคั่วเลยนะครับ เดี๋ยวขอรีไฟลงนิดนึง คั่วจนหอมนะครับ ตามปกติแล้วก็ จะเจียวหอมก่อนนะครับ เจียวกระเทียมนะครับ แต่วันนี้กระเทียมหมดครับ ลัดข้ามขั้นตอนไป ข้ามขั้นตอนมาคั่วเลยนะครับ เติมน้ำครับ ไฟอ่อนๆนะครับ ใส่ผง ปรุงรสไป นิดหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ ข้าวคั่วนะครับผม เติมข้าวคั่วลงไปเพื่อเพิ่ม ความเหนียวนะครับ เนื้อป๋านี่เขาก็สุกแล้วนะครับ เพราะว่าเฮาย่างมาสุกแล้ว แต่วิธีการทำตรงเนี้ย มันจะแตกต่างจากลาบอย่างอื่นนะครับ ข้าวคั่วครับผม เติมข้าวคั่วลงไปนะครับ ค่อยๆ ใส่ทีละน้อยนะครับ ถ้าใส่ทีละนักเนี่ย มันจะแข็งนะครับ มันจะบ่นิ่มนะครับ ใส่แล้วก็ผสมหานะครับ ผสม ผสมให้มันได้ตี้อะนะครับ บ่หื้อมันเละเกินไป แล้วก็บ่หื้อมันเหนียวเกินไปนะครับ ค่อยๆ ผสมหานะครับผม ตอนนี้ก็ได้ตี้แล้วนะครับ เดี๋ยวตักขึ้นโต๊ะเสิร์ฟครับ เรียบร้อยครับผม ลาบปลานิลสูตรเมืองเหนือนะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบก็ขอฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับชาย เรื่อยเปื่อยตวยนะครับ ทำเสร็จเรียบร้อยก็จะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ โรยผักนะครับ ผักต้นหอม ผักชี หอมด่วน หอมป้อมนะครับ ขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับผม ครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับ กับชาย เรื่อยเปื่อย ว่าจะมีเมนูอะหยังมานำเสนอครับ สำหรับวันนี้ กราบสวัสดีครับผม